ทนไม่ไหว ห้า ซุปตาร์รวมตัวซัดกลับคนวิจารณ์รูปร่างมาริโอ เรื่องนี้ใครจะทนไหว บอย ปกรณ์ นิกกี้ แจ็คแฟนฉัน คาริสา และดีเจอ๋อง รวมตัวซัดกับชาวเน็ตวิจารณ์รูปร่างมาริโอ สืบเนื่องจากประเด็นที่พระเอกสุดฮอตมาริโอเมาเลอร์ถูกตั้งกระทู้วิพากษ์วิจารณ์รูปร่างมาริโอ คือไม่รักษาหุ่นเลย ล่าสุดเห็นคลิปใน ติ๊กต็อก แฟนคลับเอามาลง หน้ากลมก้นใหญ่ร่างหนา ดูทรงเป็นคนอ้วนง่ายด้วย และบอกว่าลดหน่อยเถอะ ออกกล้องจะได้ดูดี แอนทองก็บอกประจำ แต่ดูเหมือนไม่ค่อยทำตามเท่าไหร่งานนี้ในโลกออนไลน์ต่างซัดกลับชาวเน็ตรายนี้และพบว่าห้าดาราชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยก็พากันออกมาโต้กลับชาวเน็ตที่วิจารณ์มาริโอในหน้า account ที่เผยภาพชาวเน็ตวิจารณ์บอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ได้บอกว่ามาริโอนิสัยดีจิตใจดีอันดับต้นๆในวงการแล้วเรื่องหล่อไม่ต้องพูดถึงโอแมงหล่อชิบหายทุกคนรู้นิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์บอกว่าโอหล่อนิสัยดีสุดคนหนึ่งครับในวงการแจ็คแฟนฉันบอกว่ามาริโอมันนิสัยดีน่ารักครับพี่อย่าเสือกดีกว่าครับเชื่อผมไม่อยากให้เพื่อนผมเครียดถ้าพี่จะว่าหรือจะด่ามาด่าผมแทนแฮชแท็กแล้วก็ฟังเพลงใหม่ผมด้วยยอดวิวกูน้อยคาริสาสปริงเกตบอกว่าอ้วนได้ผอมได้เอาสะดวกเขาดีกว่าไม่ใช่สิ่งที่เราหวังและเขาต้องทำตามอยากเห็นใครเป็นยังไงก็เอาไปปรับตัวเองไม่ต้องให้คนอื่นเปลี่ยนตามใจตัวเองดีเจอองเขมรัตน์สุนทรนนท์บอกว่าอย่าเอามาตรวัดตัวเองมาวัดคนอื่นเลยมันวัดกันไม่ได้หรอกเขาอาจจะ enjoy ที่เป็นแบบนี้ก็ได้สำคัญที่เขามีความสุขที่เขาจะเลือกเป็นแบบไหนก็ได้ไง